ไปแล้วกระทงนิโตะกระทงนิโตะไปแล้ว ตัวลอยกระทงใช่ไหมลูก ลอยเสร็จแล้วนะ
มันต้องโน้นก่อนแล้วค่อยเขาไปโน้นเลย
ไปแล้วเหรออ๋อ โอเค วันนี้โตมาทำอะไรครับ
ลอยกระทง
ลอยกระทงชอบไหมลูก
ค่ะ
ชอบโอ้ย
เขาไปโน้นเลย
เหรออ๋อเดินไปทางนู้นใช่ป่ะโอเคอ่ะแล้วก็เดินลอยเสร็จแล้วก็เราก็ไปไหนกันต่อครับ ฮะ ลอยเสร็จแล้วไปไหนกันต่อครับ อืม สะพานนี้ตกมาลอยกระทง เดี๋ยวยืนตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมาพี่ถ่ายคลิปให้ยืนตรงนี้เฉยๆก่อน ใครจะด่า ยืนพูดตรงนี้ก่อน สนุกไหมลูกสนุกไหม
สนุก
ชอบไหมครับ
ลอยกระทงมา
ลอยกระทงมาสนุกชอบแล้วครับ โอเค